สวัสดีครับพบกับ Let's go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะคลิปนี้ก็วันนี้มาอยู่แถวบ้านน้าตั้มนะก็ ว่างๆเรามีเวลานิดหน่อยเดี๋ยวเราไปหาตกปลากันดีกว่าแต่ว่าวันนี้ มีภารกิจนะได้รับภารกิจมาให้ไปหาปลามาให้แม่บ้านสักหน่อย ไปเที่ยวบ่อสุขภารัตน์กันดีกว่านะครับก็ไม่ได้ไปนานแล้วด้วยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ เนื่องจากว่ารถ รถเก๋งของเรานะมันขนของขนอะไรไม่ได้เยอะด้วยนะครับเพราะงั้นก็เดี๋ยว ไปหา รถที่มันสามารถขนของขนอะไรพวกนี้ได้ ไปใช้กันดีกว่านะครับโอเคคลิปนี้ก็เดี๋ยวพาเพื่อนเที่ยวตกปลาทำกับข้าวกินนะครับประมาณนี้แล้วกันโอเคก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้องทันด้วยกลับมาแล้ว ทันกลับมาแล้ว มาหายหัวไปนาน <laughs> โอเคครับผมไป อ่ะโอเคแล้วเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้รถมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ขนของขึ้นรถกันดีกว่าไป อ่ะได้ที่วางของแล้วไปขนของกันครับผม ถอยหลังถอยหลัง โอเคครับพร้อมไปลุย ก็ แต่เที่ยงอยู่แล้วนะยังไม่ถึงเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับเราไปเรื่อยๆสบายๆนะครับเพราะว่า ปลามอยู่ในบ่อไม่หนีไปไหนหรอกตกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาเรียกอะไรอะ ทดลองขับรถด้วยนะครับลอง feeling ลองอะไรรถด้วยนะครับก็ได้หลายๆอย่างได้ทดลองหลายๆระบบนะก็สนุกดีสนุกดีชอบชอบ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมาย ประมาณเที่ยงนะมาถึงบ่อแล้วนะครับก็มีเวลานิดหน่อยไปเดี๋ยวเราเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปหาเลือกหมายตกปลากันดีกว่าไป อ่ะโอเคแล้วเพื่อนๆก็มาถึงแล้วไปเวลาเนื่องจากเวลาน้อยนะเดี๋ยวหลังจากนี้คือรวบทีเดียวจนกระทั่งลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยแล้วกันนะโอเคครับ อ่ะโอเคแล้วเพื่อนๆก็มาถึงแล้วทีมงานก็ผสมเหยื่ออย่างรวดเร็ว สูตรเดิมของเรา ลำไรวะหนึ่งถุง วันนี้เราตกแป๊บเดียวนะก็ใช้รสดีครึ่งถุงพอแล้วก็ปังบักเกตอีกครึ่งหนึ่งนะครับตกแป๊บเดียว ไปเดี๋ยวมาดูผลงานกัน
ใช้ลำเลยนะ
ลำอะไรวะ
ฮะ แล้วอะไรอ่ะ
ก็อะไรนั่นเนี่ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะไรอะเราอะไรอะ อะไรอะ ท่านนี่ไม่ได้ออกกล้องนานนี่ท่านผู้ชมถามหานี่ นะ
สวัสดีครับมาครับวันนี้
กลับมาแล้วนะอืมมีแต่คนคิดถึงน้องทัน
เดี๋ยวโชว์ผลงานด้วยนะ
เดี๋ยวโชว์ผลงานด้วยนะวันนี้นะ อย่าให้ขายคิดนะมีแน่นอน
มีแน่นอน
รับประกัน ขี้โม้เหมือนใครวะ อ่ะโอเคนะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะบ่อดินสุขอภารัตน์ก็คนจะค่อนข้างน้อยสักนิดหนึ่งซึ่งผมชอบนะ มาแล้วไม่มีใครแย่งตกเงี้ยดีนะ <laughs> ดูดิบ่อโล่งมากอ่ะ นะโอเคประมาณนี้แล้วกันไปเดี๋ยวเรารีบเร่งทำผลงานดีกว่า อ่ะเพื่อนๆดูนี่ เหยื่อดีไม่ดีคิดดูแล้วกันนี่ แมงวันตอมหึ่มเลย <laughs> เอ้ยมันเน่าหรือมันยังไงวะเนี่ย แต่ว่าเหยื่อที่เอามาใช้ก็เป็นเหยื่อที่เก็บกลับมาเหยื่อตีกลับนะ นะครับก็ขึ้นลาด้วยเอาส่วนที่ขึ้นลาออกแล้วก็ เอา ส่วนที่ใช้ได้ก็มาตกปลาได้ตกปลาได้ครับเหยื่อขึ้นลาไม่ต้องกลัวรับประกัน
ปลากับแมงวันของคู่กันฮะ
ถูกต้องครับผม
เห็นปลาเค็มปะล่ะ
เอาล่ะ
<laughs>
<laughs> เออเราคิดได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวเอาปลานิลขึ้นมาให้ดูครับ ไฟลง
โอ้
ต้อง
ไม่เจอนานขี้โมขึ้นเยอะ หยอดด้วย
เมื่อกี้ปางขึ้น
นั่นไง ได้แน่นะ
ตัว
โอเค อ่ะระหว่างรอปลากิน คุยน้องทันหน่อยดีกว่า
ครับ
หายไปไหนมา เอฟ ซี ถามหา ทำอะไรไปเลี้ยงนก นกอะไร
นกแก้ว
นกแก้ว อ๋อเลี้ยงนี่คือเลี้ยงบริโภคหรือว่าไง
เพาะขายเหรอเพาะขาย
พอขายเหรอวะหรือไงหรือบริโภคหรือว่าจัดจำหน่าย
เพาะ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 
อ๋อเพาะเฉยเพาะขายอย่างนี้ไหม อืม เป็นนกแบบไหนยังไงอ่ะบอกท่านผู้ชมไปเผื่อสนใจจะได้แบบนะ จับดิ ทำไมอ่ะ มันผิดกฎหมายวะหรือไง
มันไม่สำเร็จไง มันไม่ได้ผิดกฎหมาย มันผสมไม่สำเร็จไง
อ๋อผสมไม่สำเร็จอ๋อยังไม่สำเร็จอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยว เอฟ ซี เขาให้กำลังใจไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวสำเร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากัน นะ แต่เราก็นึกว่าพอนกผิดกฎหมาย <laughs> นกอนุรักษ์อะไรอยู่
โดดแล้วครับ
โอ้โหไม่อยู่
อยู่วะ
ไม่อยู่
โอ้
เออโอ้ย
จะไปอยู่อะไรนั่งหลับ
อ่ะความที่กดดันนิดนึงนะ <laughs> ใจร้อนไปหน่อยเมื่อกี้ถ้ารอสักหน่อยให้มันลากยาวๆก็น่าจะโอเคได้ตัวอยู่นะครับเหมือนลักษณะปลามันน่าจะคาบ อ่ายังโดนเบ็ดไม่เต็มที่นะนะครับก็ เฮ้ยจะได้ นะแต่ปลาเนี่ยมีเยอะแน่กินด้วยนะครับตกตกไม่ยากหรอกที่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอาให้ได้คอยดูแล้วกัน กินอยู่ปะ
นี่นะ
หย่อนเลยอะ
อืมเมื่อกี้สายมัน ห้อยมาแล้วมันหนักไปแล้วไปแล้ว พอแล้ว แหมเดินมาเห็นพอดีพัดติ๊กติ๊ก เบาด้วย
สับเลย สับเลยสับเลย อยู่ปะ ไม่อยู่ โอ้ยอะไรวะ
โหตัวเล็ก
โอ้โห
ปลาอะไรวะน่ะ
แสดงว่าค้างสาหร่าย
หมอจะกลับเหรอโอ้ย <laughs> ค้างสาหร่าย
บอกแล้วมันไม่ลง
<laughs> เสือ เออโอ้โปรทันกูรอดแล้วเว้ยปลาอะไรวะเนี่ย
ปลาเสือ ตัวไม่ใหญ่แต่เสือ
อ่ะขิงหน่อยขิงหน่อย
นี่ฮะวันนี้ <laughs> ไม่ตามเป้าหมายฮะอย่างน้อยเราก็มีผลงานนะ
เออ อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็ปัญหาที่เราเจอนะเมื่อกี้ก็น้องทันเขาตีเบ็ดไปนะครับแล้วก็คือตีแล้วก็วางเลย ไม่ทันได้เช็คดูว่าข้างล่างมันเป็นสาหร่ายเยอะมากทำให้เหยื่อมันกองแล้วก็มันเหยื่อมันเลยลงไม่ถึงพื้นนะครับ ปลาลอยขนาดไหนคิดดูแล้วกันขนาดว่าปลาเสือกินนะเพราะปลาเสือเป็นปลากินผิวน้ำเลยนะนะครับเลยได้ปลาเสือมาตัวหนึ่ง นะฮะก็ แก้ปัญหาแล้วก็คือตีให้ออกไกลออกไปมากขึ้นแต่ว่านะครับเราเหลือเวลาอีกไม่มากครับตอนนี้นะครับไม่น่าจะสักสิบห้านาทีเนี่ยละมั้งนะฮะก็จะหมดเวลาละอย่าลืมตามลุ้นตามเชียร์กันดูซิว่าวันนี้เราจะรอดแห้วกันไหมเราจะมีผลงานไหมหรือว่าเราจะมี ปลาไปฝากที่บ้านหรือเปล่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวตามชมดูสิบห้านาทีสุดท้าย อ่ะเรียบร้อยครับเก็บของนะครับก็แก้ตัวหน่อยแล้วกันเนื่องจากเวลาเราน้อย เตรียมตัวมาก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าเวลามันน้อยจริงๆนะตกปลาสามชั่วโมงมันก็กินนะไม่ใช่ไม่กินแต่เอาเราก็เอาไม่ได้เองนะครับตื่นเต้นด้วยพูดตรงๆนะครับเพราะว่ากดดันนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไร ปัญหาแก้ได้ ด้วยเงิน ไปเดี๋ยวเรา ไปหาวิธีแก้ปัญหากัน
เก้าอี้ยังไม่ได้เก็บเลย อ่าค่ะ
โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของรถ Ford Everest Next Gen ตัวนี้หน่อยนะครับก็ ส่วนตัวผมนะจากที่ทดลองขับดูนะครับสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือช่วงล่างกับระบบเกียร์นะครับช่วงล่างเป็นช่วงล่างที่แบบ โหดีระดับระดับจัดๆเลยอ่ะนะยิ่งกว่ารถเก๋งอีกนะครับเป็นรถ เอส ยู วี เนี่ยนะครับลุยได้นุ่มนวลด้วยนั่งสบายนะครับส่วนเรื่องของระบบเกียร์ที่ชอบเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเกียร์สิบ speed นะครับทำให้จังหวะการเปลี่ยนเกียร์นี่มัน smooth มากๆนะครับการเปลี่ยนเกียร์นี่แบบ บางทีแทบไม่รู้สึกเลยนะนะครับสองส่วนที่ผมชอบมากๆก็คือตรงส่วนนี้นะส่วนอื่นๆภาพรวมเรื่องอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆหรือว่าอุปกรณ์เสริมระบบต่างๆที่เข้ามาเยอะมากนะครับระบบ option ต่างๆที่เข้ามาช่วยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ lane keeping นะครับก็คือการรถออกนอกเลนนะครับสามารถดึงพวงมาลัยกลับเข้ามาได้แล้วก็ adaptive cruise control นะครับก็คือระบบรักษาความเร็วนะครับหรือว่าระยะห่างจากคันหน้าให้ด้วย control ให้นะครับเร่งได้เบรกได้เองอัตโนมัตินะครับก็เป็นระบบที่เข้ามาช่วยสำหรับการขับทางไกลที่จะดีมากๆนะครับผมก็ฝากไว้แล้วกันเนาะใครสนใจก็อย่าลืมนะ Next Gen Ford Everest เรียบร้อยครับท่านผู้ชม แก้ปัญหาด้วยเงิน ตกไปได้ซื้อจบนะครับเดี๋ยว อย่างนี้เดี๋ยวเรามาทายกันดูซิว่าเมียผมจะรู้ไหมว่าปลาที่เป็นปลาซื้อไม่ใช่ปลาตก เดี๋ยวมาทายกันดูแล้วเดี๋ยวกลับไปทำกับข้าวให้เมียกิน โอเคครับไปกลับไปทำกับข้าวกินกัน ปลาที่เราได้มาสองตัวนะเราก็มาทำสองเมนูด้วยกันนะครับก็คือปลาทับทิมนึ่งมะนาวแล้วก็ ปลานิลสามรสอ่านะครับมาถึงเวลาแล้วนะครับเดี๋ยว อยากกินใช่ไหม ไปลุยเลยหนูชิม
อืมอร่อย
ยัง ไม่ได้ใส่ปากเลยอร่อยแล้ว
รสชาติอร่อยนะ
อืมรสชาติอร่อย
แต่ปลาแปลกๆเดี๋ยวลองชิมนี้ก่อนนะ
ปลาแปลกๆปลาแปลกๆปลาแปลกๆ
อือหือกรอบมาก ตกมาเองวะเนี่ย
ตกเองเนี่ยทำไมอ่ะ
ถ้าปลาตกจากบ่อสดๆเนื้อมันจะหวาน อันนี้มันเหม็นสาบเหมือนปลารถหน้าบ้านอะ
ปลารถหน้าบ้าน
เหมือนปลารถแม่ค้าหน้าบ้านเลย
คืออะไรวะ รถเล่มาขายเอาปลาเอาปลาตายมาขายอย่างนั้นน่ะเหรอ
อืม อืมหนูว่ามันแปลกๆเดี๋ยวนะ ขออีกที
ยังไง
ไม่ใช่
ยังไงคือ
สารภาพมา
ทำไมอ่ะ ก็ปลาผมไม่ตกมากับมือ
ปลามาจากไหน
ไปตกมาไง
ตกที่ไหน
บ่อดินสุขภารัตน์
มีคลิปไหม
อืมก็ก็มีแต่ว่ามันไม่มีตอนปลากินไง
เอามาดูสิ
<laughs> อ่ะโอเคแล้วเพื่อนๆก็ สรุปนะสรุปเลยนะจริงๆนะเนี่ย เมียนักตกปลานะคือเขากินปลาที่เราตกมาเยอะเยอะมากๆอ่ะแล้ว จับได้อ่ะคือเขารู้อ่ะรู้ว่ามันไม่ปกติอ่ะนะครับก็ตามนั้นแหละสารภาพแล้วกันนะก็คือ ไปตกปลามาแล้วปลาคือด้วยว่าเวลามันน้อยพอเวลามันน้อยแล้วก็ พยายามเอาตัวรอดแล้วมันไม่ได้จริงๆก็ต้องก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดเพราะว่าเมียสั่งปลามาแล้วถ้าหาไม่ได้เดี๋ยวเมียด่าใช่ไหมเพื่อนๆเคยทำไหมล่ะ เมียสั่งปลามาหาไม่ได้ทำไงครับเข้าตลาดเลยครับผมยากอะไรเข้าตลาดซื้อจบ <laughs> นะครับผมก็สรุปก็คือนะอย่างที่คุยกับเพื่อนๆไว้ก็คือหลอกไม่ได้นะมันรู้อ่ะ <laughs> แต่ว่าฝีมือการทำเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ
อร่อยอร่อยทั้งสองอย่าง
ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ
ได้
เออแต่ว่าแต่ว่าจับได้ใช่ไหมว่าซื้อปลาตลาดมา
รู้
เออโอเค
มีอาจารย์สักอย่างเนาะ
นะโอเคโอเคตามนั้นถ้างั้นก็
อืม
ถ้าอร่อยก็กินไปแล้วกัน
โอเค
ตามนั้นแหละนะนะครับ
อร่อยอร่อย ให้อภัยได้ค่ะ
โอเคสำหรับภารกิจวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะ หาปลาให้เมียกินนะครับแต่ว่าหลอกเมียไม่ได้นะครับเพื่อนๆหลอกเมียได้หรือเปล่า <laughs> ใครหลอกได้คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกัน อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Ford พี พี เอส หลักสี่รามอินทรามาณที่นี้ด้วยนะครับที่สนับสนุนรถในการทำภารกิจของเราก็คือ Next Gen Ford Everest ตัวใหม่ล่าสุดเลยนี่สวยงามมากนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากสัมผัสอยากทดลองขับนะครับสามารถเข้าไปได้ที่นะครับ Ford พี พี เอส หลักสี่รามอินทรานะครับอยากให้ไปลองขับดูนะครับแล้วคุณจะติดใจเหมือนผมชอบมากๆนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับสำหรับฝ่ายขายนะครับศูนย์ สอง ห้า สอง หนึ่ง สาม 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 สามนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยขอบคุณมาณที่นี้สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย Ford Next Gen Everest